สวัสดีครับ GN ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์วันนี้จะมาสอนทำน้ำพุระบบโซลาร์เซลล์กันครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ หนึ่ง ปั๊มแช่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย วัตต์ สอง แผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ สาม อุปกรณ์ทำน้ำพุ ครับก็มาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ สำหรับการต่อนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด ต่อหัวน้ำพุนะครับ ก็จะมีเกลียว ท่อหกหุ่นนะครับ เกลียวในสองตัวนะครับ แล้วก็ ท่อข้อต่อตรงนะครับหนึ่งตัว แล้วก็หัวน้ำพุหนึ่งตัวนะครับ อันดับแรกเราทำหัวน้ำพุก่อนนะครับ นี้ต่อเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ก็หัวน้ำพุครับ จากนั้นนะครับนำหัวน้ำพุต่อ หมุนเกลียวเข้าไปครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อกับปั๊มน้ำ แค่นี้นะครับ วิธีการต่อทำน้ำพุขนาดเล็กครับ ต่อไปเราเอาไปใช้งานกันเลยครับ นำปั๊มติดตั้งลงในน้ำ เสียบสายโซลาร์เซลล์ แค่นี้ปั๊มน้ำก็ทำงานแล้ว ต้องการปั๊มน้ำเพื่อการเกษตร หรือแผงโซลาร์เซลล์ สนใจติดต่อได้ที่เพจ GN ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ